Foru นิยายเสียงสถานีนิยายนอกกระแส ภูมิใจเสนอ Astronomy มหานวดารา นิยาย sci-fi ล้ำยุคของเมเจอร์ทอม ตอนที่ 14 ตัวอันตราย เช้าวันต่อมา คาเทอริน่าฟื้นขึ้นมาบนเตียงในห้องไม่คุ้นตา เธอลุกขึ้นนั่งมองไปรอบๆอย่างสับสน สิ่งสุดท้ายที่จำได้คือกระแสน้ำเชี่ยวกรากพัดเธอไปชนกับโขดหินใต้น้ำ แล้วทุกอย่างก็มืดสนิทจำอะไรไม่ได้อีกเลย นักท่องเที่ยวสาวได้ยินเสียงคลื่นทะเล จึงลงจากเตียงไปดูที่หน้าต่าง พอเห็นชายหาดกับทะเลด้านนอก ก็ยิ่งงงเป็นสองเท่า ไม่เข้าใจว่าตัวเองมาอยู่ที่นี่ได้ไง คาเทอริน่าผลักประตูห้องจะออกไปหาคำตอบข้างนอก แต่ดันไปสวนทางกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่กำลังจะเดินเข้าห้องมาพอดี สาวน้อยตกใจถอยกรูด เพราะเขาคือทีโอ ผู้นำม็อบหัวรุนแรงที่ขึ้นปราศรัยที่จัตุรัสก่อนเกิดเหตุนองเลือดนั่นเอง ทีโอเห็นอีกฝ่ายมีสีหน้าท่าทีตื่นตระหนก ก็รีบตามเข้าไปยิ้มปลอบขวัญ และแสดงตัวว่าบริสุทธิ์ใจ ฟื้นแล้วเหรอ ไม่ต้องตกใจ ข้าชื่อทีโอ ข้าพบเจ้าสลบอยู่ริมแม่น้ำ ก็เลยพามารักษาพยาบาลที่นี่ เขากล่าวเสียงอ่อนโยน ขอบคุณเจ้ามาก ข้าสลบไปนานแค่ไหน คาเทอริน่าทำใจดีสู้เสือ ราว12 ชั่วโมง เจ้าชื่ออะไร มาจากไหน เหตุใดจึงตกน้ำตกท่าปางตายเช่นนี้ สีหน้าน้ำเสียงทีโอเหมือนไม่มีส่วนรู้เห็น กับการกระทำอันป่าเถื่อนของสาวอกโตกับลูกน้อง ข้าชื่อเคที มาจากเมโทรโพลิส ข้าเช่าเรือบดมาพายเล่นแล้วเรือเกิดล่ม ก็เลยเป็นอย่างที่เจ้าเห็นนี่แหละ คาเทอริน่าโกหกหน้าตาเฉย เพราะเจอบทเรียนหนักๆมาหยกๆ ฤดูน้ำหลาก น้ำในแม่น้ำจะเชี่ยวมาก เจ้าซุกซนเกินหญิงไปแล้ว ทำไมเล่นอะไรเสี่ยงๆแบบนี้ คาเทอริน่าหัวเราะแทนคำตอบ ก่อนย้อนถาม วิวข้างนอกสวยมาก แต่ไม่คุ้นตาข้าเลย บอกหน่อยได้ไหม ว่าตอนนี้ข้าอยู่ที่ไหน เจ้าอยู่บนเกาะเกาะหนึ่ง กลางทะเลสาบไอโอ ทีโอตอบตามตรง แล้วอธิบายให้ฟังเป็นสังเขป มันคือทะเลสาบที่ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเมืองฮาร์โมเนีย แม่น้ำหลายสายรวมทั้งแม่น้ำฮาร์โมเนียไหลมาลงที่ทะเลสาบนี้ ความจริงขนาดของไอโอ กว้างใหญ่กว่าทะเลเปิดหลายแห่ง เพียงแต่มันมีแผ่นดินล้อมรอบ จึงถูกเรียกเป็นทะเลสาบ ความกว้างใหญ่ทำให้ยังมีเกาะแก่งที่ยังไม่เคยถูกสำรวจมากมาย ทีโอกับพวกจึงใช้ที่นี่เป็นที่ซ่องสุมและหลบซ่อนตัว ทีโอเข้าใจว่าคาเทอริน่าเป็นชาวอังคาร จึงเผยฐานะตนเอง และพยายามชักชวนให้เธอเข้าร่วมขบวนการปลดแอกของเขา เหตุใดเจ้าถึงเกลียดชังชาวแอสโตรนัก คาเทอริน่าตั้งคำถามขึ้นมา ก็เพราะมันกดขี่ข่มเหงเราไม่หยุดไม่หย่อนไง รีดแต่ภาษี แต่ไม่เคยดูแลความเป็นอยู่และให้สิทธิ์ให้เสียงเราเลย ทีโอตอบอย่างคล่องปาก เรื่องนั้นข้าเข้าใจ แต่ทุกอย่างต้องมีขั้นตอน ต้องใช้การเจรจา การใช้กฎหมู่แก้ปัญหาไม่ได้หรอก มันจะเพิ่มความขัดแย้งและนำไปสู่การนองเลือด อย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ไง คาเทอริน่าโต้ด้วยเหตุผล ทีโอหัวเราะงอหาย เจ้าตื่นสักทีเถอะ อิสรภาพที่ได้จากการเจรจาเป็นแค่ความเพ้อฝันของคนขลาด มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงในหน้าประวัติศาสตร์ อิสรภาพต้องแลกมาด้วยเลือดเท่านั้น แต่รัฐอังคารเพิ่งก่อร่างสร้างตัว เศรษฐกิจยังไม่เข้มแข็ง กองทัพก็ไม่มี อาจถูกพวกฟีบัสที่จ้องเขมือบเราอยู่รังแกได้ง่ายๆ ข้าว่าการเป็นรัฐหนึ่งของจักรวรรดิใหญ่น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า คาเทอริน่ากล่าวเป็นเชิงออกความคิดเห็น พวกฟีบัสไม่ได้เลวร้ายอย่างที่พวกแอสโตล้างสมองเราหรอก พวกเขาให้คำมั่นว่าถ้าเราแยกตัวเป็นรัฐอิสระ ก็พร้อมจะรับรองเอกราชเรา แถมยินดีให้ความช่วยเหลือทางทหารหากมีใครรุกรานเราด้วย ทีโอกล่าวหน้าตาขึงขัง คำมั่นอะไร มันจะหลอกใช้พวกเจ้าให้รบกับชาวแอสโตแทนมันมากกว่า พอทั้งสองฝ่ายอ่อนล้า มันก็จะเข้ามาเหยียบซ้ำ แล้วยึดทั้งสองดาวไปเป็นของมันแบบไม่ต้องออกแรง คนฉลาดอย่างเจ้า อ่านแผนตื้นๆ แค่นี้ไม่ออกหรือไง คาเทอริน่าสวนทันควันและมองอย่างสมเพช พวกฟีบัสสนับสนุนให้รัฐเราประกาศเอกราช เพราะอยากได้เราเป็นพันธมิตรคานอำนาจพวกจักรวรรดิต่างหาก เจ้าก็คิดในแง่ร้ายเกินไป ทีโอออกตัวปกป้องพวกฟีบัสเต็มที่ ไม่รู้โดนล้างสมองมาหรือเปล่า เจ้าโดนพวกมันต้มจนเปื่อยแล้ว เจ้าจะพาชาวอังคารทุกคนกระโจนเข้าสู่กองไฟ เจ้าจะเอาอะไรไปสู้กับพวกจักรวรรดิ เจ้าจะก่อสงครามที่ไม่มีวันชนะไปเพื่ออะไร คาเทอริน่าได้แต่เตือนด้วยความหวังดี เพราะรู้ว่าไม่มีใครหรืออะไรจะเปลี่ยนความคิดคนถลำลึกเกินเยียวยาอย่างทีโอได้ สู้ลำพังอาจสู้ไม่ได้ แต่ถ้าสู้เคียงข้างกองทัพฟีบัส อะไรก็เป็นไปได้ ถึงวันนั้นเมื่อไหร่ ข้าจะฆ่าพวกแอสโตล้างแค้นให้หนำใจเลย ฮึม น้ำเสียงทีโอเต็มเปี่ยมไปด้วยความเครียดแค้นชิงชัง สาวแอสโตรตกใจหน้าซีดเผือด เจ้าเป็นบ้าไปแล้ว บรรพบุรุษปู่ย่าตาทวดชาวอังคารทุกคนรวมทั้งเจ้าด้วย ล้วนเป็นชาวแอสโตร เจ้าจะเห็นขี้ดีกว่าไส้ ช่วยศัตรูเข่นฆ่าคนเชื้อสายเดียวกันได้ยังไง ทีโอหัวเราะเสียงกร้าว แล้วพวกมันละเคยคิดถึงคำว่าเชื้อสายเดียวกันบ้างไหม ต่อให้ต้องตายข้าก็จะไม่ยอมนับญาติกับไอ้พวกฆาตกร ที่ส่งยานรบมาสังหารหมู่พี่น้องข้าเป็นอันขาด เรื่องนี้จักรวรรดิก็ทำเกินไปจริงๆ ผู้บริสุทธิ์ล้มตายไปตั้งหลายร้อยคน คาเทอริน่าส่ายหน้า อดตำหนิความป่าเถื่อนของรัฐบาลตนเองไม่ได้ ทีโอทำตาวาวโรดประกาศอย่างมุ่งมั่น พวกมันฆ่าคนของข้าไม่พอ ยังส่งมือสังหารมาตามล่าข้าอีก แบบนี้จะไม่ให้ข้าแค้นได้อย่างไร ถ้ากองทัพปลดแอกของข้าพร้อมเมื่อไหร่ ข้าจะยกไปถล่มกรุงอิเล็กตาให้ราบเป็นหน้ากลองเลย ไม่เชื่อก็คอยดู เลิกฝันไปเลย นครหลวงของจักรวรรดิ ขนาดกองทัพฟีบัสยังไม่กล้ากล้ำกราย พวกเจ้าอยากเป็นแมลงเม่าบินเข้ากองไฟหรือไง ช่างไม่ประมาณตัวเองเอาซะเลย คาเทอริน่าหัวเราะหึ่ๆ เห็นเป็นเรื่องขบขัน ใช่ พวกข้าอาจจะเป็นได้แค่แมลงเม่า แต่เลือดเนื้อของพวกข้าจะปลุกจิตสำนึกชาวอังคารทุกคนให้ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่ออิสรภาพต่อไป ถึงจะต้องสู้ไปชั่วลูกชั่วหลาน ทุกคนก็จะสู้จนกว่าจะได้มันมา อุดมการณ์อันแรงกล้าของทีโอไม่อาจดูแคลนได้จริงๆ เจ้ามีแต่กำลังคนไม่มีอาวุธ จะบรรลุจุดประสงค์ได้ไง คาเทอริน่ายิ้มเยาะ รู้ดีว่าจุดอ่อนของกองกำลังประชาชนคืออะไร ไปกับข้า ทีโอตัดบทดื้อๆ แล้วจูงมือสาวชาวกรุงที่เขาช่วยไว้ออกจากบ้านพัก และพาเดินเลาะชายหาดไปที่ดงต้นปาล์มที่ขึ้นอยู่เป็นแนวยาวสุดลูกหูลูกตา เจ้าจะพาข้าไปไหน คาเทอริน่าหน้าตื่น เดินเหลียวหน้าเหลียวหลัง เมื่อถูกพาเข้าไปในดงต้นปาล์มหนาทึบ ข้าจะพาไปดูสิ่งที่เจ้าสบประมาทว่าข้าไม่มีไง ทีโอเอียงหน้าบอกข้างหู ก่อนพาเดินทะลุออกไปอีกฟาก คาเทอริน่ายืนตะลึง เมื่อพบว่าหลังแนวต้นปาล์มที่เปรียบเสมือนเป็นรั้วธรรมชาติ คือที่ตั้งของลานจอดยานขนาดใหญ่ พวกหุ่นยนต์นับสิบกำลังช่วยกันขนอาวุธสงครามลงจากยานอวกาศที่จอดอยู่เรียงรายเข้าไปเก็บในถ้ำที่อยู่ถัดออกไป อาวุธร้ายแรงจำนวนมากขนาดนี้ เล็ดลอดมาอยู่ในมือฝ่ายกบฏได้อย่างไร ท่านใดอยากสะสมในแบบรูปเล่ม สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ